เปลวไฟหุภาษาไทยเศร้า แก๊งโหดบุกเขาใหญ่กลางดึก คิดว่าจะได้ครองทุกอย่างแต่กลับเจอสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงคำรามสถานหุบเขาเฮลิคอปเตอร์ปริศนาลอยมืดเหนือท้องฟ้าและพลเอกหญิงหน่วยรบพิเศษที่พร้อมจะพลิกชะตาทุกชีวิต เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรคุณต้องดูจนวินาทีสุดท้าย เรื่องราว แก๊งชายฉกรรจ์10 กว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังสนั่น พวกเขาบุกเข้าไปในเขตอุทยานเขาใหญ่ เสียงท่อไอเสียดังก้องกังวานสะท้อนระหว่างภูเขาสูง ป่าไม้หนาทึบสั่นสะเทือนด้วยเสียงหัวเราะเยาะของแก๊ง สัตว์ป่าต่างแตกตื่นวิ่งหนีอย่างหวาดกลัว กลิ่นควันน้ำมันและเหงื่อร่างกายปกคลุมอากาศ กลางหุบเขาอันเงียบสงัด พวกเขาหยุดรถพร้อมสายตากร้าวกระด้าง เสียงรองเท้ากระทืบลงบนพื้นดินแห้งแตกราวกับเตือนภัย ทันใดนั้น สายตาของชายหนึ่งในแก๊งสะดุดเข้ากับร่างหญิงสาวในชุดเครื่องแบบสีเขียวเข้ม ธงชาติไทยปักอยู่บนแขนเสื้อของเธอ เธอยืนอยู่เพียงลำพัง ดวงตาคมเข้มจ้องตรงมาที่พวกเขา แววตาไร้ความหวาดหวั่นแม้เพียงเสี้ยวเดียว สายลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบไม้กระทบกันดังกรอบแกรบ กล้ามเนื้อบนใบหน้าของชายทั้งหลายค่อยๆแข็งค้าง เสียงหัวเราะที่เคยดังสนั่นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบ หญิงสาวยกหมวกทหารขึ้นเล็กน้อย ใบหน้างดงามแต่แฝงด้วยอำนาจ บนบ่าเธอมีเครื่องหมายยศที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเห็นตรงหน้า พลเอกหญิงหน่วยรบพิเศษ หนึ่งในแก๊งพึมพำออกมาอย่างไม่เชื่อสายตา บรรยากาศรอบตัวพลันหนักอึ้ง เหมือนภูเขาทั้งลูกกำลังทับถมลงมา เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลังของชายฉกรรจ์แต่ละคน มือของชายคนหนึ่งเผลอกำหมัดแน่น เสียงข้อนิ้วลั่นดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ดวงตาของทุกคนเริ่มวูบไหวระหว่างความโกรธและความกลัว พลเอกหญิงก้าวเท้าออกมาข้างหน้าเพียงก้าวเดียว แต่เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังก้องเหมือนกลองศึก ร่างของเธอตั้งตรงสง่างามราวกับเหล็กกล้า สายลมพัดแรงขึ้น ธงเล็กที่แขนเสื้อโบกสะบัดในแสงแดด ประกายตาของเธอเหมือนคมมีดเฉือนลงกลางหัวใจ ชายคนหนึ่งในแก๊งหัวเราะฝืน เสียงหัวเราะแข็งกระด้างราวกับจะข่มความกลัว แต่เสียงนั้นกลับแผ่วเบาจนแทบจะหายไปในอากาศ เธอยกมือขึ้นช้าๆ เพียงการเคลื่อนไหวง่ายๆแต่กลับทำให้ทั้งแก๊งถอยหลัง ความกดดันหนาหนักคล้ายอากาศหายใจไม่ออก เสียงนกเงียบลง แม้แต่แมลงในพงหญ้าก็ไม่กล้าส่งเสียง มีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของชายเหล่านั้นที่ดังอยู่ในหูตัวเอง พลเอกหญิงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่ง เย็นชาแต่ทรงพลัง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกแก ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมา เหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก ความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยมของแก๊งถูกสั่นสะเทือนจนแทบพังทลาย ชายร่างใหญ่ที่สุดในแก๊งกัดฟันกรอด เขาก้าวออกมาข้างหน้าพยายามจะท้าทาย สายตาแข็งกระด้างของเขาจ้องตรงไปยังพลเอกหญิง ผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้จะทำอะไรพวกเราได้ เสียงเขาตะคอกออกมา แต่กลับสั่นเล็กน้อยอย่างห้ามไม่อยู่ พลเอกหญิงไม่ได้ตอบ เธอเพียงแค่ยกคางขึ้นเล็กน้อย ท่าทางสงบนิ่งนั้นยิ่งกดดันจนคนรอบข้างรู้สึกอึดอัด ชายอีกคนเริ่มหัวเราะลั่นเพื่อกลบความกลัว เขายกมือขึ้นจะเอื้อมไปแตะบ่าของเธอ แต่ในชั่ววินาทีนั้นเอง ร่างของพลเอกหญิงเคลื่อนวูบ เธอใช้เพียงข้อมือสะบัดเบาๆ เสียงกระแทกดังสนั่นชายคนนั้นถูกเหวี่ยงล้มลงไปกับพื้นหญ้า ทั้งแก๊งอ้าปากค้าง สายตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าการเคลื่อนไหวเพียงเสี้ยววินาทีจะรวดเร็วและทรงพลังถึงเพียงนี้ ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง สายลมพัดผ่านใบไม้ดังกรอบแกรบ ความเย็นเยือกซึมเข้าสู่ร่างกายของชายทุกคนราวกับถูกกักขังในกรงมืด พลเอกหญิงยืนตรงไม่แม้แต่จะหอบหายใจ ใบหน้าของเธอนิ่งสงบ แต่แววตาคมกริบราวกับนักล่ากำลังเลือกเป้าหมาย ชายทั้งหลายเริ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ความมั่นใจที่เคยมีแตกสลายลง เหลือเพียงความหวาดกลัวที่ค่อยๆกัดกินจิตใจ ร่างชายที่ถูกเหวี่ยงล้มพยายามยันตัวขึ้น เสียงหอบหายใจดังถี่รัว ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความอับอายและโกรธแค้น เขาตะโกนลั่นเรียกพวกพ้อง ทันใดนั้นชายอีก 4-5 คนพุ่งเข้ามาพร้อมกัน เสียงฝีเท้ากระทบพื้นหญ้าดังก้องราวกับฝูงสัตว์ป่า พลเอกหญิงยังคงยืนนิ่ง มือของเธอเลื่อนไปจับสายเข็มขัดยุทธวิธี ทุกการเคลื่อนไหวเฉียบขาดและมั่นคง วินาทีที่ชายคนแรกเหวี่ยงหมัดใส่ เธอเบี่ยงตัวหลบเพียงน้อยนิด แรงหมัดนั้นพลาดไปและกระแทกเพื่อนในแก๊งอย่างจัง เสียงร้องเจ็บดังสะท้อนกลางป่า ร่างล้มกระแทกพื้นจนฝุ่นปลิวตลบ คนที่เหลือเริ่มชะงักไปชั่วขณะ พลเอกหญิงฉวยจังหวะ มือหนึ่งจับแขนศัตรูบิดไปด้านหลัง เสียงเอ็นตึงจนชายคนนั้นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เพียงไม่กี่อึดใจ ชายสองคนถูกกดคว่ำลงกับพื้น อีกคนถูกผลักจนล้มชนต้นไม้ใหญ่ เสียงกระแทกดังสะเทือนเหมือนสายฟ้าฟาด บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดัน สายตาของแก๊งที่เหลือเริ่มสั่นไหว เหงื่อไหลอาบหน้าผากราวกับยืนอยู่กลางทะเลเพลิง แม้พวกเขาจะมากกว่าหลายเท่า แต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับทั้งกองทัพ เพียงหญิงสาวคนเดียวกลับทำให้โลกทั้งใบแคบลงจนหายใจแทบไม่ออก เสียงหอบหนักดังระงม ชายที่เหลือพยายามตั้งหลัก แต่ทุกสายตายังจับจ้องไปที่พลเอกหญิงราวกับถูกสะกด หนึ่งในแก๊งกัดฟันวิ่งพุ่งเข้ามาพร้อมถือท่อนเหล็ก เงาเหล็กแวบวับสะท้อนแสงแดดจนแสบตา เสียงหวดอากาศฟังน่าหวาดหวั่น แต่ร่างหญิงเพียงก้าวถอยครึ่งก้าว มืออีกข้างยกขึ้นรับแรงปะทะ เสียงดังปังสนั่นก่อนท่อเหล็กจะร่วงหล่นกระแทกพื้นหญ้า ชายคนนั้นผงะถอยหลัง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด เขาไม่เคยเจอใครต้านแรงได้ด้วยมือเปล่าเช่นนี้ ในชั่วพริบตา พลเอกหญิงพลิกตัวเตะต่ำเข้าไปที่ขาอีกฝ่าย เสียงกระดูกกระทบกันดังกรอบแกรบ ร่างชายสูงใหญ่ทรุดลงไปกองกับพื้นอย่างสิ้นท่า บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือก แม้จะเป็นยามบ่ายกลางแดดแรง แต่ชายทุกคนกลับรู้สึกเหมือนอุณหภูมิลดลงจนหนาวสถาน นกป่าที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ต่างบินหนีหาย เสียงลมพัดดังวูบผ่านใบไม้ บรรยากาศเหมือนทั้งป่ากำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ตรงหน้า พลเอกหญิงกวาดตามองไปรอบๆเธอยืนสงบนิ่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พลังที่แผ่ออกมากดทับจนทุกคนรู้สึกเขาหนักเกินกว่าจะก้าวเดิน แก๊งที่เหลือหันมามองหน้ากัน ความลังเลกัดกินหัวใจอย่างชัดเจน ไม่มีใครกล้าเป็นคนแรกที่จะบุกเข้ามาอีก ความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณ ชายทุกคนยืนนิ่งราวกับถูกตรึงเอาไว้กับพื้น ลมหายใจแต่ละเฮือกหนักอึ้งจนแทบขาดใจ พลเอกหญิงก้าวเท้าออกมาอย่างมั่นคง เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหญ้าดังชัดเจน แต่ละก้าวเหมือนค้อนเหล็กที่ตอกลงกลางอกของชายทั้งหลาย สายตาคมกริบของเธอเล่จ้องไปทีละคน เพียงเสี้ยววินาทีที่สบตา ความเย่อหยิ่งที่เคยมีพลันสลายกลายเป็นความหวาดหวั่น ชายคนหนึ่งเริ่มถอยหลัง อีกคนหันตัวจะหนี แต่ทันใดนั้นเสียงตะโกนสั้นๆของเธอดังขึ้น หยุดอยู่ตรงนั้น เสียงก้องสะท้อนในป่าลึก ดังกังวานจนแม้แต่สัตว์น้อยใหญ่ยังหยุดเคลื่อนไหว ความเย็นเยือกวิ่งพล่านไปทั่วสันหลังของแก๊งทั้งหมด เธอไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวอีก เพียงพลังจากน้ำเสียงก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนชะงักงัน ดวงตาแต่ละคู่หลบสายตาอย่างไม่กล้าเผชิญหน้า หัวหน้าแก๊งกัดฟันแน่น พยายามเก็บความกลัวเอาไว้ใต้ใบหน้าดุดัน แต่เหงื่อเย็นที่ไหลลงข้างแก้มได้เปิดเผยความจริงทั้งหมด เขาค่อยๆยกมือขึ้น สัญญาณเงียบงันที่คนของเขารู้กันดี ร่างชายฉกรรจ์เริ่มถอยทีละก้าวออกจากวงล้อม เสียงรองเท้าลากไปตามพื้นดิน ดังเป็นจังหวะเดียวกันราวกับฝูงสัตว์กำลังล่าถอย ทิ้งไว้เพียงร่างของพลเอกหญิงที่ยังคงยืนเดี่ยวท่ามกลางเงาไม้ แต่ในความเงียบที่กำลังกลับคืนมา พลเอกหญิงพลันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาบางใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นดินทั้งผืนกำลังจะเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ พื้นดินสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกรอบแกรบของรากไม้ใต้ดินดังชัดเจน ชายทั้งหลายที่กำลังล่าถอยหยุดชะงักหันกลับมามองด้วยความงุนงง สายตาของพลเอกหญิงหรี่ลง เธอรับรู้ถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงแรงสั่นสะเทือนตามธรรมชาติ อากาศรอบกายหนาวเย็นขึ้นอย่างผิดปกติ เสียงนกที่เคยเงียบกลับแผดร้องพร้อมกัน ฝูงค้างคาวนับร้อยพุ่งออกจากโพรงหินเหนือศีรษะ เงาดำพาดผ่านใบหน้าและทำให้ท้องฟ้าสลัวลง ชายคนหนึ่งตะโกนลั่น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ น้ำเสียงสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พื้นดินตรงกลางเวิ้งหญ้าแยกออกเล็กน้อย ไอหมอกสีขาวลอยขึ้นมาจากรอยแยก กลิ่นแปลกประหลาดฉุนชื้นคล้ายกลิ่นสนิมและเลือดเก่าฟุ้งกระจาย พลเอกหญิงขยับมือแตะปืนสั้นที่ข้างเอว สัญชาตญาณทหารเตือนให้เตรียมพร้อม ดวงตาคมกริบของเธอจับจ้องไปยังรอยแตกที่กำลังขยายกว้าง แก๊งทั้งหมดถอยกรูด เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังระงมราวกับฝูงสัตว์แตกตื่น ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจเต็มปอด แล้วเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากใต้ดิน ก้องสะท้อนผ่านโขดหินและต้นไม้รอบข้าง แรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่ทำให้ใบไม้และก้อนกรวดหล่นกระจาย พลเอกหญิงยืนนิ่งไม่หวั่นไหว เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของแก๊งอันธพาล แต่เป็นบางสิ่งที่ลึกลับและอันตรายยิ่งกว่านั้น รอยแยกบนพื้นดินกว้างขึ้นเรื่อยๆ เศษดินและหินร่วงหล่นลงไปในความมืดเบื้องล่าง เสียงคำรามต่ำดังต่อเนื่องเหมือนกำลังขยับตัวของบางสิ่ง แสงสีแดงสลัวลอดขึ้นมาจากใต้ดิน เหมือนเปลวไฟที่ถูกกักเก็บมานานนับศตวรรษ ความร้อนแผ่วๆลอยขึ้นปะทะใบหน้าแต่กลับปนด้วยความเย็นเยียบประหลาด แก๊งทั้งหมดเริ่มแตกตื่น บางคนร้องตะโกนลั่นบางคนพยายามวิ่งหนี แต่ขากลับแข็งเกร็งราวกับถูกตรึงด้วยความกลัว พลเอกหญิงก้าวเข้าใกล้รอยแยก สายตาของเธอจ้องลึกลงไปในความมืด เสียงหายใจของเธอสม่ำเสมอ แต่ประสาทสัมผัสทุกส่วนตื่นตัวสูงสุด ทันใดนั้น จากรอยแยกมีเงาร่างมหึมาคล้ายกรงเล็บขยับโผล่ขึ้นมา ปลายกรงเล็บขูดหินจนเกิดเสียงแหลมเสียดแทงหู ประกายไฟแตกกระจายไปทั่ว ไอควันพวยพุ่งพุ่งเหมือนลมหายใจของสัตว์ยักษ์ย้าย กลิ่นกำมะถันลอยอบอวนจนชายทั้งหลายไอแทบขาดใจ หัวหน้าแก๊งทรุดลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างมองสิ่งที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เสียงสั่นเครือเปล่งออกมาว่า ไม่ใช่คนมันไม่ใช่คน พลเอกหญิงชักปืนขึ้นเล็ง ร่างของเธอยังมั่นคงแม้พื้นดินจะสั่นสะเทือน เธอรู้ว่านี่คือบททดสอบที่เกินกว่าภารกิจใดๆที่เธอเคยเผชิญ เงาดำมือหมาเริ่มปรากฏชัด เสียงคำรามดังสถานไปทั่วหุบเขาใหญ่ ต้นไม้เอ็นล้มจากแรงสั่นสะเทือน และความมืดกำลังคลี่คลุมลงมาเหมือนม่านหนา ร่างมือหมาค่อยๆโผล่พ้นจากรอยแยก เกล็ดสีดำมันวาวสะท้อนกับแสงแดงสลัว ทุกการเคลื่อนไหวส่งแรงสั่นสะเทือนกระจายไปทั่วผืนป่า ดวงตาสีเหลืองสว่างวาบมองกวาดไปยังฝูงคนเบื้องบน เพียงแค่สายตา ก็ทำให้ชายทั้งหลายตัวสั่นราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เสียงลมหายใจร้อนจัดพ่นออกมาเป็นควันหนาทึบ กลิ่นกำมะถันปนกับกลิ่นโลหะเผาไหม้กระแทกเข้าจมูก จนทุกคนหายใจติดขัดราวกับถูกบีบคอ หัวหน้าแก๊งแทบล้มทั้งยืน ริมฝีปากสั่นระริก เขาพูดออกมาอย่างสิ้นหวังว่า นี่มัน สัตว์ประหลาดจากใต้ภูเขา พลเอกหญิงยังคงเล็งปืนไปข้างหน้า แววตาเธอนิ่งดุจหินผา แต่ในความลึกของดวงตามีประกายบางอย่างที่บ่งบอกว่าเธอเคยรู้จักมันมาก่อน เธอสูดลมหายใจลึก เสียงของเธอหนักแน่นและเยือกเย็น นี่คือสิ่งที่กองทัพพยายามปกปิดมาตลอด แก๊งที่เหลือหันมามองหน้ากันด้วยความงุนงง ความหวาดกลัวสลับกับความอยากรู้ ไม่มีใครกล้าถอยหนี แต่ก็ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าใกล้ พื้นดินสั่นสะเทือนแรงขึ้นอีกครั้ง เงาร่างมหึมาขยับเต็มความสูง เสียงคำรามกึกก้องดังก้องไปทั่วหุบเขาใหญ่ เหมือนฟ้าคำรามจากใต้พิภพ พลเอกหญิงกระชับปืนในมือ ริมฝีปากของเธอกระซิบเบาๆ ถึงเวลาแล้ว เปลวไฟสีแดงเพลิงพุ่งออกมาจากปากของสัตว์ประหลาด แผดเผาต้นไม้ใหญ่จนล้มลงอย่างน่าสะพรึง เปลวร้อนแผ่ซ่านไปทั่วอากาศจนชายทั้งหลายกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก พลเอกหญิงไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว เธอใช้แขนยกขึ้นบังความร้อน แววตาแน่วแน่เหมือนคนที่เคยเผชิญกับมันมาก่อนแล้ว สัตว์ประหลาดคำรามกึ้ง เสียงสะท้อนสะเทือนจนพื้นหินแตกร้าว แต่หญิงผู้นั้นกลับยกปืนขึ้นอย่างมั่นคง ในเสี้ยววินาทีที่ทุกคนคิดว่าเธอจะเหนี่ยวไกเธอกลับลดปืนลงช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน เจอกันอีกครั้งหลังจากเวลาผ่านไป 20 ปี เสียงเธอสั่นเบาแต่ทุกคำชัดเจนดังก้องกลางป่า แก๊งทั้งหมดเบิกตากว้าง หัวหน้าแก๊งมองเธอด้วยความไม่เข้าใจ นี่หมายความว่ายังไง คุณรู้จักมันอย่างนั้นหรือ พลเอกหญิงไม่ตอบ เธอก้าวไปข้างหน้าจนเงาไฟสะท้อนบนชุดเครื่องแบบ เงาร่างของเธอกับสัตว์ประหลาดซ้อนทับกันราวกับเชื่อมโยงกันมาแต่เดิม สัตว์ฮือมาส่งเสียงคำรามต่ำ แต่ในแววตาอันดุดันนั้นกลับมีแววคล้ายการจดจำ เหมือนสิ่งมีชีวิตโบราณกำลังทักทายทหารหญิงผู้เคยผูกพัน บรรยากาศกดดันจนทุกคนแทบหายใจไม่ออก ภูเขาทั้งลูกเหมือนสั่นสะเทือนตามแรงอารมณ์ของมัน และชะตากรรมของทุกชีวิตกำลังจะถูกตัดสินในวินาทีข้างหน้า สายลมพัดแรงวูบ เปลวไฟที่ยังลุกไหม้บนต้นไม้เอ็นไหวราวกับกำลังฟังคำตอบของพลเอกหญิง เธอหยุดยืนตรงหน้าร่างมหึมาที่สูงเทียมฟ้า ชายทั้งแก๊งก้าวถอยหลังเป็นแถบ หัวใจเต้นแรงจนเสียงดังสะท้อนอยู่ในหู ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจเต็มปอด พลเอกหญิงเงยหน้ามองสัตว์ประหลาดตรงหน้า เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่น ข้าคือคนที่ครั้งหนึ่งเคยปลุกเจ้าออกมาจากใต้ภูเขาแห่งนี้ ดวงตาสีเหลืองของมันกระพริบ แสงในตาเปลี่ยนเป็นประกายวาวแปลกประหลาด เสียงคำรามต่ำกลายเป็นเสียงครางยาวเหมือนการตอบรับ ชายคนหนึ่งในแก๊งแทบทรุดลงกับพื้น เธอคือคนที่ทำให้สิ่งนี้ตื่นขึ้นมาแต่แรกงั้นหรือ เสียงสั่นระริกผสมความโกรธและหวาดกลัว พลเอกหญิงยังไม่หันไปมอง เธอยืนหยัดดุจเสาหิน ทุกอนูบนใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ถูกกดทับมายาวนาน 20 ปีก่อนกองทัพได้รับคำสั่งให้ปิดผนึกมัน เธอกล่าวด้วยเสียงชัดเจน แต่ฉันคือหนึ่งในคนที่ถูกเลือกและฉันล้มเหลว สัตว์ฮือมาโงหัวต่ำลง เสียงหายใจดังก้องราวกับพายุในถ้ำ ราวกับมันกำลังรอให้เธอตัดสินใจครั้งสุดท้าย ความเงียบหนาหนักบดขยี้จิตใจของทุกคน บรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ชะตาของทั้งหุบเขาใหญ่แขวนอยู่บนคำพูดเพียงประโยคเดียว สายตาของพลเอกหญิงเต็มไปด้วยเงาอดีต เธอหันไปมองเหล่าแก๊งที่ยืนตัวสั่นอยู่เบื้องหลัง เสียงเธอหนักแน่นแต่เจือด้วยความเจ็บปวด วันนั้นฉันได้รับคำสั่งให้กดระเบิดปิดผนึกมัน เธอกล่าวช้าๆชัดถ้อยชัดคำ แต่ฉันลังเลเพราะฉันเห็นมันไม่ใช่เพียงสัตว์ประหลาด เธอหายใจลึก แสงจากเปลวไฟสะท้อนใบหน้าที่เคร่งเครียด มันคืออาวุธที่ถูกสร้างขึ้นจากโครงการลับของกองทัพ แก๊งทั้งหมดอ้าปากค้าง หัวหน้าแก๊งกัดฟันถามเสียงสั่น หมายความว่านี่ไม่ใช่สิ่งธรรมชาติ พลเอกหญิงพยักหน้า มันถูกดัดแปลงมาจากสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ถูกทำให้กลายเป็นอาวุธที่ไม่มีใครควบคุมได้ เสียงคำรามต่ำของสัตว์มหึมาดังก้องอีกครั้ง ร่างสูงใหญ่เอนตัวลง ลมหายใจร้อนระอุพ่นคลุ้งปะทะพื้นดินจนหญ้าแห้งไหม้ ฉันคือหนึ่งในทีมวิจัย เสียงของเธอแผ่วเบาลงแต่ทุกคำยังชัดเจน ฉันคือคนที่ช่วยมันหนีเพราะฉันเห็นประกายในแววตามันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสังหาร ดวงตาสีเหลืองของมันสะท้อนประกายอ่อนลง ราวกับจดจำบางสิ่งจากอดีตได้ เงียบงันที่ปกคลุมกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันมากยิ่งกว่าเสียงคำราม ชายในแก๊งเริ่มหายใจแรง บางคนสั่นสะท้านจนเข่าอ่อน เสียงหัวใจของทุกคนดังไม่เป็นจังหวะ พลเอกหญิงยกมือขึ้น ไม่ใช่เพื่อเหนี่ยวไกแต่เพื่อส่งสัญญาณบางอย่างให้กับสิ่งมือหมาที่อยู่ตรงหน้า สายตาของสัตว์ฮือมาจับจ้องไปที่มือที่พลเอกหญิงยกขึ้น ดวงตาสีเหลืองวาวสะท้อนแสงเปลวไฟ ราวกับมันกำลังลังเลว่าจะเชื่อฟังหรือปลดปล่อยความเดือดดาล หัวหน้าแก๊งก้าวถอยหลัง เสียงหอบหายใจดังสะท้อนท่ามกลางความเงียบ มันกำลังมองเธอเหมือนหมาเชื่องมองเจ้านาย ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดคำรามก้อง เสียงสั่นสะเทือนจนต้นไม้ไหวโอนเอ็น ชายทั้งหลายแตกตื่นร้องโวยวายพยายามวิ่งหนี แต่ร่างมือหมาไม่หันไปไล่พวกเขา มันกลับก้าวเข้ามาหาพลเอกหญิงอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนภูเขาเคลื่อนที่ เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงแต่ไม่หวั่นไหว เจ้าจำฉันได้ใช่ไหม เธอเอ่ยเสียงต่ำ สัตว์ฮือมายกหัวต่ำลง ลมหายใจร้อนพ่นคลุ้งปะทะหน้าเธอ แววตาคมกริบกลับอ่อนลงราวกับยอมจำนน ชายในแก๊งบางคนถึงกับทรุดลงคุกเข่า ภาพตรงหน้าช่างเหนือจริงจนสมองไม่อาจยอมรับได้ พระเจ้ามันเชื่อฟังเธอจริงๆ เสียงหนึ่งดังแผ่วสั่น พลเอกหญิงเอื้อมมือออกไป ปลายนิ้วสัมผัสกับเกล็ดแข็งเย็นของมัน ราวกับเชื่อมโยงบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังก้องจากอีกฟากภูเขา แสงไฟสว่างวาบฉีกกลางท้องฟ้ายามค่ำ แรงสั่นสะเทือนทำให้สัตว์ประหลาดเงยหน้าคำรามกึ้งอีกครั้ง พลเอกหญิงหันขวับไปทางเสียงระเบิด แววตาเต็มไปด้วยความรู้ทัน กองทัพพวกเขามาตามเก็บงานเก่าแล้ว เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังครืนก้องเหนือยอดไม้ แสงไฟสปอตไลท์ส่องลงมาจนพื้นป่าเต็มไปด้วยเงาวูบวาบ เสียงประกาศผ่านลำโพงก้องสะท้อน นี่คือกองทัพอย่าขัดขืน หัวหน้าแก๊งหน้าซีดเผือด เขามองพลเอกหญิงด้วยสายตาตื่นตระหนก พวกมันมาหาเธอจริงๆ ไม่ใช่พวกเรา ทหารในชุดเกราะดำกรูกันลงมาจากเชือก อาวุธครบมือเล็งตรงมาที่สัตว์ประหลาด ลำกล้องปืนทั้งหมดสะท้อนแสงไฟเย็นเยียบ พลเอกหญิงก้าวออกมายืนขวาง เสียงของเธอหนักแน่น หยุด มันไม่ใช่ศัตรูมันกำลังถูกควบคุม นายทหารผู้บัญชาการบนเฮลิคอปเตอร์ตะโกนตอบ นั่นคืออาวุธลับที่หลุดจากการทดลอง ภารกิจของเราคือทำลายมันไม่ใช่ปกป้อง เสียงปืนกลแตกก้องกลางหุบเขา กระสุนสาดกระหน่ำใส่ร่างมหึมา ประกายไฟแตกกระจายทั่วเกล็ดแข็ง สัตว์ประหลาดคำรามสะเทือนจนพื้นดินสั่น มันสะบัดหางกวาดต้นไม้ล้มระเนระนาด แรงลมมหาศาลซัดจนทหารหลายคนกระเด็นกระดอน พลเอกหญิงกัดฟันแน่น เธอยกอาวุธขึ้นบังหัวหน้าแก๊งที่ล้มคว่ำอยู่กับพื้น เสียงตะโกนของเธอดังก้อง หยุดยิง ถ้ายังไม่หยุดฉันจะหันปากกระบอกปืนใส่พวกแกเอง ทหารรอบข้างชะงักไปชั่ววินาที เพราะคำขู่ไม่ได้มาจากใครที่ไหน แต่มาจากหนึ่งในพลเอกหญิงของกองทัพเอง สายลมพัดกรูแรงเหมือนพายุ เสียงเฮลิคอปเตอร์ยังคงโหมกระหน่ำอยู่เหนือหัว ทหารหลายสิบนายตั้งแถวเล็งอาวุธมาที่เธอ พลเอกหญิงหันหน้ามองพวกเขา สายตาแน่วแน่เหมือนคมดาบที่ตัดอากาศ ฉันไม่ยอมให้พวกแกทำลายมัน เสียงกระซิบดังระงมในหมู่ทหาร ไม่มีใครเชื่อว่าคำสั่งขัดขืนนี้จะมาจากปากของเธอจริงๆ บางคนเริ่มลังเลบางคนกำปืนแน่นขึ้นกว่าเดิม สัตว์ฮือมายกหัวขึ้นคำรามก้อง เสียงสะท้อนสะเทือนจนใบไม้ปลิวว่อน มันเหมือนรับรู้ว่ามีเพียงเธอที่เลือกจะปกป้องมัน หัวหน้าแก๊งที่นั่งตัวสั่นอยู่กับพื้นเงยหน้ามอง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวปนความไม่เข้าใจ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงยืนข้างสัตว์ประหลาด พลเอกหญิงยกมือขึ้น สัญญาณชัดเจนว่าเธอเลือกจะเผชิญหน้ากับกองทัพ เสียงของเธอหนักแน่นจนสถานเข้าไปถึงใจทหารหลายคน ตั้งแต่วันนี้ฉันไม่ใช่ทหารของพวกแกอีกต่อไป เสียงปืนลูกแรกดังขึ้นจากฝูงทหาร แสงไฟแลบวาบฉีกกลางอากาศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความโกลาหลที่ไม่มีใครหยุดได้ เสียงปืนแตกดังระงมทั่วหุบเขา ประกายไฟพุ่งวาบกลางความมืด กลิ่นดินปนควันดินปืนฟุ้งอบอวน สัตว์มหึมากระโจนขึ้น ฝ่าเท้ากระแทกพื้นจนแผ่นดินสั่นสะเทือน คลื่นแรงอัดซัดทหารหลายคนกระเด็น ทหารบางนายร้องตะโกน หยุดยิง เธอเป็นผู้บังคับบัญชาของเรา เสียงนั้นสะท้อนก้องทำให้แถวทหารแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งยังคงเหนี่ยวไกต่อเนื่อง อีกฝั่งยกปืนลงหันไปตะโกนเรียกร้องให้หยุดการสังหาร บรรยากาศเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว พลเอกหญิงใช้จังหวะนั้นวิ่งแทรกเข้าไปตรงกลาง เธอกางแขนออกยืนขวางทั้งกองทัพ ใครที่ยังมีหัวใจจงยืนอยู่ข้างฉัน เสียงคำรามของสัตว์มหึมาดังก้องประสาน ดวงตาสีทองจับจ้องไปที่ทหาร มันไม่ได้พุ่งโจมตีแต่ยืนนิ่งอยู่ข้างเธอเหมือนเป็นพันธมิตร หัวหน้าแก๊งที่ยังทรงตัวไม่มั่นคงมองภาพนั้นตาค้าง นี่มันไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดาแล้ว นี่มันคือสงครามเลือกข้าง เสียงเฮลิคอปเตอร์โฉบต่ำลงมาพร้อมสปอตไลท์ แสงขาวฉีกทะลุม่านหมอกที่ปกคลุมเขาใหญ่ เสียงวิทยุดังก้องในอากาศเต็มไปด้วยคำสั่งสับสน ยิงต่อไป หยุดยิงเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนขัดแย้งกันเองจนกลายเป็นความโกลาหลทหารบางกลุ่มเริ่มหันปากกระบอกปืนใส่เพื่อนร่วมหน่วย สายตาแข็งกร้าวเหมือนกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญ ความไว้ใจที่เคยมีต่อกันถูกฉีกทิ้งไปชั่วพริบตา พลเอกหญิงยืนตระหง่านท่ามกลางความวุ่นวาย ใบหน้าของเธอแข็งกร้าวแต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งการตัดสินใจ เธอชี้ไปที่สัตว์หือมาแล้วตะโกนสุดเสียง มันไม่ใช่ศัตรู ศัตรูที่แท้จริงอยู่บนฟ้า ทุกสายตาหันขึ้นมอง บนท้องฟ้ามืดครึ้มเฮลิคอปเตอร์สีดำลำหนึ่งบินนำฝูง เครื่องหมายประหลาดปรากฏชัดบนลำตัวเครื่อง ไม่ใช่เครื่องหมายของกองทัพไทย หัวหน้าแก๊งอ้าปากค้าง นั่นไม่ใช่พวกเราเลย ทันใดนั้นจรวดนำวิถีลูกหนึ่งพุ่งออกจากเฮลิคอปเตอร์ เสียงหวีดแหลมแทรกกลางอากาศ พุ่งตรงมายังฝูงทหารที่กำลังแตกแยกอยู่เบื้องล่าง เสียงหวีดของจรวดดังใกล้เข้ามา เสี้ยววินาทีก่อนที่มันจะกระแทกพื้น สัตว์มหึมากระโจนขึ้นฟ้าอย่างดุร้าย เกล็ดแข็งกระแทกกับหัวจรวด เกิดแสงวาบสว่างจ้าเหมือนฟ้าผ่า แรงระเบิดมหาศาลสถานไปทั้งหุบเขา ต้นไม้หักโค่นเป็นแถบ คลื่นกระแทกซัดทหารหลายคนล้มกลิ้ง เสียงร้องโหยหวนดังปะปนกับเสียงไม้หักและก้อนหินร่วง พลเอกหญิงลืมตาฝุ่นควันตลับอวน เธอเห็นเงามือหมายืนค้ำฟ้า ร่างสัตว์เต็มไปด้วยบาดแผลไม่เกรียมแต่ยังยืนหยัดไม่ล้ม เลือดสีเข้มไหลเป็นทางบนลำตัวของมัน แต่สายตาของมันยังจับจ้องไปบนท้องฟ้า ที่ซึ่งเฮลิคอปเตอร์สีดำยังคงวงเวียนอย่างเย้ยหยัน ทหารหลายคนที่เคยเล็งปืนใส่พลเอกหญิง ตอนนี้กลับยืนอึ้งมองสัตว์หือมาด้วยสายตาเปลี่ยนไป บางคนคุกเข่าลงเหมือนยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้า หัวหน้าแก๊งกัดฟันแน่น เขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลัง มันปกป้องพวกเรา พลเอกหญิงกำหมัดแน่น เสียงของเธอแตกก้องกังวานไปทั้งหุบเขา ใครที่ยังมีเลือดนักรบจงยืนขึ้น ศึกที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น เสียงเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์สีดำดังสะท้อนก้อง เหมือนจะท้าทายทุกสายตาที่กำลังจับจ้องอยู่เบื้องล่าง ไฟกระพริบสีแดงบนลำตัวเครื่องวาบขึ้นลงราวกับสัญญาณลึกลับ พลเอกหญิงแหงนหน้ามอง ในดวงตาของเธอสะท้อนแสงไฟนั้นชัดเจน เธอสูดลมหายใจลึกเหมือนรู้ว่าความจริงกำลังจะเปิดเผย ประตูด้านข้างของเฮลิคอปเตอร์ค่อยๆเปิดออก ร่างของชายในชุดดำก้าวออกมาพร้อมหน้ากากปิดบังใบหน้า บนแขนเสื้อมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีเงินที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หัวหน้าแก๊งขมวดคิ้วแน่น มันไม่ใช่เครื่องหมายของกองทัพใดๆบนโลกนี้ เสียงของเขาสั่นพร่าเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ชายปริศนายกอุปกรณ์ขึ้น เป็นกล่องโลหะสีดำที่มีเส้นแสงไหลลวนเหมือนสิ่งมีชีวิต ทันทีที่เขากดปุ่มบนแผงควบคุมเสียงฮัมต่ำๆดังสะเทือนอากาศ สัตว์มหึมาแหงนหน้าส่งเสียงคำรามก้อง ร่างกายมันสั่นสะท้านเหมือนถูกควบคุมจากระยะไกล เลือดที่ไหลอยู่ตามบาดแผลเริ่มเรืองแสงสีฟ้าเข้ม พลเอกหญิงเบิกตากว้าง พวกมันไม่ได้มาเพื่อสู้กับเราเท่านั้น พวกมันมาควบคุมสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ท้องฟ้าเหนือเขาใหญ่สว่างวาบด้วยสายฟ้า เสียงฮัมจากกล่องควบคุมดังขึ้นจนแทบทำลายโสตประสาท สัตว์ฮือมาสั่นสะท้านก้าวถอยไปมาราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในตัวเอง พลเอกหญิงกัดฟันแน่น เธอพุ่งตัวไปข้างหน้าฝ่ากระสุนและแรงระเบิด กระชากอุปกรณ์สื่อสารของทหารที่แตกหักครึ่งหนึ่ง แล้วเสียบเข้ากับสัญญาณรบกวนของตนเอง เสียงแทรกดังขึ้นทันทีในอากาศ กล่องโลหะสีดำเริ่มสั่นสะเทือนแสงที่วิ่งวนบนผิวค่อยๆดับลง ชายในหน้ากากหันขอบดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก สัตว์ฮือมาคำรามสุดเสียง โซ่แห่งการควบคุมถูกฉีกขาด มันหันกลับมาเผชิญหน้ากับเฮลิคอปเตอร์สีดำอย่างอิสระอีกครั้ง หัวหน้าแก๊งและทหารที่เหลือเงยหน้ามองด้วยสายตาไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ครั้งนี้ไม่มีใครถือปืนใส่สัตว์อีกแล้ว พวกเขารวมใจกันยืนเคียงข้างพลเอกหญิง สัตว์มหึมากระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้า หางมือหมาตวัดใส่เครื่องบินรบสีดำ เสียงระเบิดสะท้อนก้องไปทั้งหุบเขา เศษซากเฮลิคอปเตอร์ตกกระแทกพื้นลุกเป็นไฟ เงียบงันปกคลุมทั่วผืนป่า เพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้และเสียงหอบหายใจของผู้รอดชีวิต พลเอกหญิงยืนตระหง่าน เธอมองไปที่สัตว์หือมาซึ่งยืนเฝ้ามองอยู่ไกลๆ มันส่งเสียงคำรามต่ำๆคล้ายคำอำลา ก่อนจะหมุนตัวหายเข้าไปในความลึกของป่าใหญ่ หัวหน้าแก๊งยืนค้อมหัว คืนนี้พวกเรารอดเพราะเธอและเพราะมัน พลเอกหญิงหลับตาสูดลมหายใจลึก เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ แต่เขาใหญ่ในค่ำคืนนี้ได้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมเลือน